สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงกันให้กับคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกรในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภนะคะ การอ่านคลิปแบบนี้จะเป็นการอ่านแบบ general reading เนอะคือเราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ แต่เราเชื่อในเมจิกของไพ่ทาโร่เนอะไพ่ทาโร่เปิดต่อหน้าใครเรื่องนั้นมักจะเป็นของคุณนะคะ มา แม่หมอจะขอเป็นตัวแทนในการจับไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีมังกร ลัคนามังกร สิบ ใบนะคะ มาตั้งจิตให้เป็นสมาธิจับไพ่พร้อมกันนะคะ สิบมาเราจะมาอ่านไพ่กันนะคะ มาดูกันว่าช่วงนี้คนที่เกิดราศีมังกรลัคนามังกรคุณเป็นอย่างไร และกำลังจะมีเรื่องใดสิ่งใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ใบแรก สามเหรียญ สามเหรียญเป็นลักษณะของการเซ็นสัญญาการว่าจ้างนะคะ ใครรองานอยู่ ใครสมัครงานไว้ คุณอาจจะได้รับการติดต่อสัมภาษณ์งาน เซ็นสัญญาว่าจ้างนะคะ หรือใครที่รอในเรื่องของเงิน เงินลงทุน เงินกู้นะคะ ใครที่ไปติดต่อยื่นกู้เอาไว้กับธนาคารกับสถาบันทางการเงินนะคะ คุณจะได้รับการติดต่อได้รับการอนุมัติได้รับการ กู้กู้ยืมประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะมีในในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ มีเพื่อนร่วมหุ้น เพื่อนร่วมทุน มีคนทำกิจการการค้าเหมือนเหลือหรือหรือว่าคุณอ่ะเหมือนแบบเอาเงินไปลงทุนร่วมหุ้นกับเพื่อน เพื่อจะทำกิจการการค้าอะไรขึ้นมาเปิดร้านอะไรขึ้นมาสักอย่างนะคะ หรือบางคนอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่เกิดมาจากเพื่อนก็ได้นะคะ อืม King of Swords King of Swords เป็นลักษณะของคนที่รับราชการเนอะคนมียศมีตำแหน่งชั้นในพันในพลคนที่แบบมีความเข้มแข็งมีความเด็ดเดี่ยวมีความกล้าหาญเนอะไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดๆคุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้นะคะ ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ใครที่ ทำงานประจำเนอะคุณอาจจะโดนเจ้านาย หัวหน้าเพ่งเล็งเพ่งเล็งในเรื่องของงานเนอะหรืออาจกำลังจะมีปัญหาหรืออุปสรรคใดๆที่มันอาจจะดูเป็นปัญหาใหญ่เป็นปัญหายากนะคะแต่มันก็ไม่เกินความสามารถคุณจะสามารถฝ่าฟันมันไปได้เนอะคุณเป็นคนที่มองไปในอนาคตมองไปที่ข้างหน้าเป็นคนที่มองไป มองเป็นเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะเป็นคนที่วางแผนในอนาคตเนาะวางแผนการทำงานและการดำรงชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะอืม แปดคทาแปดคทาหมายถึงงานงานที่กำลังจะพุ่งเข้ามาหาคุณนะคะใครรองานอยู่เนี่ยคุณกำลังจะได้งานได้รับการติดต่อในเรื่องของงานมีงานเข้ามาให้เลือกมากเลยเยอะแยะมากมายนะคะเลือกได้เลยนะคะ ตกงานอยู่จะมีคนเรียกสัมภาษณ์เนาะจะมีคน ติดต่อเข้าไปขยากให้เราเข้าไปร่วมงานด้วยหรือใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะใครที่ มีกิจการการค้าเป็นของตนเองคุณกำลังวางแผนในเรื่องของการ ขยายกิจการขยายแฟรนไชส์ขยายร้านของคุณให้เพิ่มมากขึ้นมีหลายสาขามากขึ้นนะคะงานมากขึ้นเงินก็มากขึ้นตามตัวนะคะอืมสองคทาสองคทาเป็นลักษณะของงานผู้ร่วมหุ้นผู้ร่วมทุนคนที่อยากจะมาทำให้งานของเรามันมั่นคงขึ้นหรือเข้ามาร่วมร่วมเป็นคู่ค้าทำให้กิจการการค้าของเรามั่นคงขึ้นหรือช่วงนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่กำลังจะต้องเดินทางเดินทางไกลไปต่างประเทศบางคนอาจจะเดินทางไปทำงานไปเรียนต่อก็ได้นะคะเป็นการเดินทางไกลเนอะเป็นลักษณะของ อาจจะบางคนอาจจะวางแผนในเรื่องของการท่องเที่ยวเนอะแต่ว่าเรามาเราว่ามันน่าจะมาจากเรื่องของงานมากกว่าเป็นลักษณะของของการเดินทางไปไปทำงานอ่ะอืมห้าเหรียญห้าเหรียญเป็นลักษณะของ เอ่อความวิตกความกังวลกังวลในเรื่องของการขาดแคลนในเรื่องของการเงินนะคะ กลัวเงินไม่พอใช้กลัวเงินหมดหรือก่อนหน้านี้ก่อนหน้านี้เป็นลักษณะของ เอ่อคุณมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินเนาะเงินไม่พอใช้เงินตึงมือเงินขาดมือนะคะแต่เดี๋ยวทุกอย่างมันกำลังจะดีขึ้นแล้วนะคะเห็นไหมนี่ เงินใครที่แบบ มีปัญหาอยู่รอคนมาช่วยเนี่ยหกเหรียญหกเหรียญเป็นลักษณะของการให้การให้และการได้รับโดยเท่าเทียมกันนะคะใครที่รอเงินอยู่รอเงินกู้รอเงินอยู่อะเนาะจะมีคนผู้ใหญ่ใจดีเนาะหยิบยื่นเงินมาให้คุณช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ หรือถ้าคุณมีเงินแล้วเนาะคุณมีเงินแล้วช่วงนี้คุณอาจจะอยากบริจาคมาได้อยากบริจาคทรัพย์อยากบริจาคทานอยากทำบุญอยากทำทำเลยนะคะแล้วคือมันเป็นการลักษณะของ มีแล้วแบ่งปันอะแล้ว คือเราได้แบ่งปันออกไปแล้วเหมือนเป็นการช่วยคนอื่นต่อชีวิตให้กับคนอื่นแล้วสิ่งดีๆต่างๆมันก็จะ ส่งผลมาถึงตัวเราด้วยเหมือนกันนะคะ King of Cup King of Cup เป็นลักษณะของความสุขเนาะ เมื่อคุณให้เห็นไหมพอคุณให้ รู้จักรับรู้จักให้คุณก็จะมีความสุขนะคะความสุขอาจจะมาจากความรักเนาะอาจจะมีคนที่มีอายุมากกว่าเราเนาะ เป็นผู้ใหญ่ใจดีเนาะเป็นลักษณะของคนที่อบอุ่นนะคะเขาอยากมาสานสัมพันธ์อยากมาทำความรู้จักเนาะคนนี้เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายเนาะเนี่ยมีเข้ามาสองคนนะถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ คนนี้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่มียศมีตำแหน่ง คนนี้เขาเป็นคนผู้ใหญ่ใจดีอบอุ่นเนาะเป็นลักษณะของคนที่แบบเย็นๆเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ให้ความช่วยเหลือให้การปรึกษาให้คำปรึกษาไม่ว่าเรากำลังจะติดปัญหามีเรื่องใดที่ติดขัดมีปัญหาโดยเฉพาะในเรื่องของงานเนี่ยคุณปรึกษาเขาได้เขาจะทำให้งานของคุณมันค่อยๆพัฒนาแก้ไขแล้วก็ราบรื่นได้นะคะ อืมสองเหรียญเนาะจากการที่เคยติดขัดในเรื่องของการเงินนะคะ เงินทุกอย่างมันจะค่อยๆ flow ขึ้น มันจะหมุนเงินได้เนาะรู้จักหมุน รู้จักทำให้เงินมัน balance รู้จักทำให้เงิน คือคือพอมีเงินเข้ามาแล้วอ่ะ การเคลื่อนไหวของการเงินมันก็เกิดขึ้นนะคะ เงินมันจะค่อยๆคล่องมือคล่องตัวมากขึ้นนะคะ อืม The Star The Star เป็นลักษณะของการอธิษฐาน การขอพร คุณขอพรอะไรไว้นะคะ สิ่งนั้นกำลังจะบรรลุผลนะคะ ในเรื่องของการเงิน คุณจะมีเงินเข้ามา เงินก้อนนี้มันจะทำให้ทุกอย่างมัน flow ขึ้น ไหลลื่นขึ้นนะคะ ปลดหนี้ได้ และทุกอย่างมันจะค่อยๆราบรื่นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานเงินนะ ความรักเนาะ The Star เขาเป็นลักษณะของคนที่แบบชอบปลีกวิเวกชอบอยู่คนเดียวเนาะ อยากอยากใช้ชีวิตโสดอยู่นะคะ ยังอยากมีความสุขกับการอยู่คนเดียว อยากท่องเที่ยวอยากเดินทางคนเดียว เป็นลักษณะของการไหลลื่นเนาะ ช่วงนี้ใครอธิษฐานใครขอพรอะไรไว้สำเร็จแล้ว ทำบุญกรวดน้ำด้วยนะคะ เป็นลักษณะของความโด่งดัง ความมีชื่อเสียงเนาะใครที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับสื่อสังคมออนไลน์นะการเดินทางครั้งนี้มันจะทำให้คุณได้มีชื่อเสียงโด่งดัง บางคนอาจจะเป็นดารา เอ็ม ซี ยูทูบเบอร์นะคุณจะโด่งดังชั่วข้ามคืน จะมีคนรู้จัก จะมีเป็นลักษณะของการ มีชื่อเสียงอะ่ะเออมีคนรู้จัก มีคนนับหน้าเขาเรียกว่าอะไร มีคนให้ความสนใจเรานะคะ อืม Chariot เนี่ยคุณมีเกณฑ์เดินทางจริงนะ The Chariot เป็นลักษณะของไพ่ประจำราศีกรกฎเนาะ คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะเดินทางนะคะ แต่ The Chariot เขาเป็นลักษณะของ Victory Card นะ เป็นลักษณะของความสำเร็จชัยชนะเนาะ ชัยชนะจากการที่คุณเคย ต่อสู้ สร้างมันมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองเนี่ย บุกฝ่าฝ่าฟันมาจนเกิดความสำเร็จแล้วนะคะ เป็นลักษณะของชัยชนะที่ได้มานะคะ เป็นลักษณะของการเดินทางนะคะ ช่วงนี้ใครที่ต้องเดินทางให้ตรวจสอบยวดยานพาหนะเนอะมันอาจจะมีอะไรที่มันติดขัดล่าช้า หรือทำให้เกิดอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเนอะเกิดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ หรืออาจจะมีค่า ค่าภาษีเขาเรียกอะไรพรบ ประกันอะไรแบบนี้ที่เกี่ยวข้องกับยวดยานพาหนะนะคะ ก็ให้ตรวจสอบเนอะ หรือช่วงนี้นะ คุณอาจจะเจอเจอ คนโสดนะคนคุณคนโสด คุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เจอเจอกับคนที่ เป็น คนที่เดินทางบ่อยๆ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับการขนส่ง คนที่ smart เท่ เนาะหน้าตาดีนะคะ หน้าตาดีเป็นลักษณะของ คนที่ smart ชอบออกกำลังกายนะ The Chariot นะคะ เป็นคนเกิดธาตุน้ำนะคะ คนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ ยวดยานพาหนะรถยนต์เครื่องบินอะไรก็ได้ประมาณนี้นะคะ อืม เขาเรียกว่าหรือคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับ สื่อสังคมออนไลน์อินเทอร์เน็ตท่าเรืออะไรประมาณนี้หรือคุณเองอ่ะ กำลังจะได้เดินทางหรือกำลังจะได้ติดต่อหรือทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อการประสานงาน แบบนี้มันจะสำเร็จมันจะแบบส่งเสริมนะคะ ในเรื่องของงานช่วงนี้มักจะมีงานให้ต้องแก้ไขตลอดเวลาต้องใช้ความพยายามความอดทนอย่างสูงในเรื่องของการทำงานนะคะคุณเป็นคนที่ ชอบทำงานคนเดียวนะคะแต่ถ้าได้ทำงานเป็นทีมเนี่ยคุณจะมีความมุ่งมั่นนะคุณจะมีความมั่นใจนะคะ เพราะ Chariot เขาเป็นลักษณะของคนที่ กล้าหาญนะชอบความก้าวหน้าไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยเห็นไหมเป็นลักษณะของม้าที่แบบพุ่งทะยานนะเป็นลักษณะของคนที่ชอบทำกิจกรรม เป็นคนที่ชอบเดินทางด้วยช่วงนี้คุณเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางเนาะเดินทางไปเพื่อหาแรงบันดาลใจเนาะเพื่อหาเขาเรียกว่าอะไร ความสร้างสรรค์งานศิลปะงานออกแบบอะไรแบบนี้คุณเดินทางไปแล้วคุณจะพบพบเจอ แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานของคุณน่ะนะคะถ้าเป็นในเรื่องของ เอ่อการเงินช่วงนี้มีรายจ่ายเยอะนะคะมีรายจ่ายเยอะเนี่ยมันทำให้คุณแบบกลุ้มใจ <laughs> ทุกข์ใจอยู่นะคะแต่คุณเป็นคนที่หมุนเงินเก่งแล้วก็เอาตัวรอดได้เก่งในเรื่องของการเงินคุณเป็นคนหาเงินเก่งนะหาเงินมาได้จากทุกทิศทุกทางอยู่แล้วนะคะถึงมันจะมีค่าใช้จ่ายแต่ว่าการหมุนเงินของคุณอ่ะมันจะทำให้เนี่ยเงินมันคล่องมือมากขึ้นหรืออาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะช่วงนี้ อาจจะเป็นลักษณะของการมีอุปสรรคมีปัญหา มันมีปัญหาในเรื่องของงานมีปัญหาในเรื่องของการงานที่มันเข้ามาเยอะมันเลยทำให้ มาคิดหรือมา มุ่งในเรื่องของความรักน้อยลงอ่ะเออมันจะแบบ ต้องใช้ความพยายาม ถ้าเป็นในเรื่องของความรักเนาะเพราะว่าเหมือนคุณเองก็มุ่งมุ่งไปกับเรื่องของงานซะมากกว่านะคะในช่วงนี้เนาะแต่ถ้าเป็นคนโสดเนาะคนโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอกับ คนต่างชาติ ทางไกลต่างประเทศ นะคะ หรือ คนนี้นะเดี๋ยวชัยเลยออดคุณได้อาจจะเจอเจอเขาได้จากสถานที่ออกกำลังกายหรือพบรักจากทางไกลนะคนที่เขาเป็นคน smart ลุยๆเท่ๆนะหน้าตาดีนะคะเป็นลักษณะของคนที่ อาจจะพบเจอกันทางสื่อสังคมออนไลน์ก็ได้นะคะช่วงนี้ขยันตั้งใจหน่อยนะคะแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆผ่านมันไปได้อย่างดีเองนะคะ อืม โอเคนะคะราศีมังกรลัคนามังกรเราอ่านให้ประมาณนี้นะคะขอให้ทุกอย่างสำเร็จสมหวัง ได้พบเจอกับชัยชนะได้พบเจอกับความสุขนะคะ มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงกันทุกๆคนนะคะ วันนี้เราต้องลาไปก่อนขอบคุณทุกคนทุกท่านมากๆเลยที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เรารบกวนช่วยกดติดตามให้กับช่อง Magic Tarot by Kitty ด้วยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากๆค่ะ